ครับผมมาดูแดงครับต้นนี้ครับผม ต้นใหญ่เท่ากันนะ อันนี้ไม้ต้นใหญ่นะ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นตอขนาดไหนนะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะ ก็ไปกับเอกมงคลที่ถ่ายเมื่อกี้นะ ไป700รวมส่งทุกอย่างนะครับผม อันนี้จะถูกต้นละ200กว่าบาทเองนะ จะถูกต้นละ280บาทเองราคาต้นไม้ว่าค่าส่งค่ากล่องค่าของก็จะมีด้วย ก็จะเป็น700รวมส่งอยู่ที่700ต้นแดงแซบต้นนี้กับเอกมงคลต้นที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวไปดู ว่าต้นตอไซส์ขนาดนี้ใหญ่แค่ไหน อันนี้เป็นต้นตอ อันนี้จะเป็นที่รองอยู่นะ เป็นต้นรองหมายถึงว่ารองจาก ที่ถ่ายอยู่นะ รองจากต้นที่เสียบแล้วนะ ก็ใหญ่อยู่ประมาณนี้นะ ก็ใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะ ไม่มีอะไรเทียบให้ดูด้วยสิ ไม่ใช่เล็กนะครับผมก็ใหญ่นะ เป็นไม้ที่ตอใหญ่ ก็ อย่างไม้ชุดแบบนี้ เดี๋ยวหาอะไรเทียบแป๊บนึง อันนี้เป็นไซส์ขนาดที่ขายนะ อันนี้แก้วน้ำไซส์มาตรฐานนะ แก้วน้ำไซส์มาตรฐานนะ เราก็เทียบดูกันแล้วกันว่า อันนี้จะอยู่ในชุด5ต้น460บาท จะเป็นไม้ลักษณะแบบนี้นะ ก็สีแตกต่างกันไป5ต้น480บาทเนี่ย ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมไม้ไม่ขี้เหร่นะ ก็เนี่ยเทียบกับไซส์แก้วนะ ประมาณนี้แก้วมาตรฐานนะ สูงยาวประมาณนี้ อันนี้440บาท จริงๆก็จะถูกต้นละ60บาทเองนะต้นละ62บาทต้นละ62บาทนะ ถ้าคิดออกแล้วก็ถูกต้นละ62บาท ประมาณนี้แหละ หาค่าส่ง อันนี้ค่าส่งอยู่กับผม ก็เลยราคาอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมมากๆครับผมขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ